ดอกไม้ชื่อ Helleborus Orientalis หรือในประเทศเดนมาร์กภาษา Dansk เรียกว่า Påskeklokke ซึ่งแปลเป็นไทยก็คือระฆังอีสเตอร์นะคะ หรือบางครั้งก็เรียกดอกไม้พยักหน้า ดอกไม้นี้มีถิ่นกำเนิดในกรีซและตุรกี เขาจะออกดอกช่วงฤดูใบไม้ผลิ ก็คือมีนาเมษาแล้วก็พฤษภาคมนะคะ จะมีลำต้นสูงประมาณ 28-45 เซนติเมตรเขาเป็นดอกไม้ที่มีความคงทนมาก แล้วก็จะบานได้นานหลายๆวันเลย และก็เป็นดอกไม้ที่จะกลับมาบานใหม่อีกครั้งในทุกๆปีนะคะ ถ้าดอกไม้ไม่บานเนี่ย ทางค้นมาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ เขาก็แนะนำว่าให้โรยปูนขาวรอบๆต้น แต่ดอกไม้นี้จะมีความเป็นพิษนะคะ ถ้าสัมผัสผิวหนัง ก็จะทำให้ระคายเคือง หรือเผลอรับประทานเข้าไปก็จะทำให้เกิดอาการคลื่นไส้แล้วก็ปวดมวนท้องได้ ก็ต้องระมัดระวัง